ให้
อืม
แม่
ปัตตานีหรือยะลา
ปัตตานีอยู่ปัตตานี
ปัตตานีใช่ไหม
หลี่หมิงไป เอ่อเขาเรียกอะไรไปเช่าพระไง
อืม ครับ
แล้วจำได้รู้สึกผิดมากเลยเอามาเก้าองค์จ่ายไปห้าองค์
หวานแล้ว
แฮปบาร์ <laughs> แต่ว่าเมื่อสองปีสองปีที่แล้วเพิ่งไปไถ่บาป
แต่เราบูชา ทำไมฮะ
กลับไปแล้วก็ไปขอขมาแล้วก็ถวายเงินวัดคืน
อ่าอ่าอ่า
มันก็ไม่ติดค้างละ
โอ้นี่โกงเงินวัดเลยเนี่ย <laughs> โอ้ใจร้ายมากเลย
เด็กๆเด็กๆนี่นิสัยแย่
โอ้โห
เราก็ยังเป็นตราบาปอะทุกคนก็มีความผิดนะเบนเลย
ครับ อ่าอ่าอ่าไม่โกงผิด
มันก็ต้องมีบ้าง
โกงเงินวัดเลยโถ
นิดหน่อยตอนเล็ก
โหดมากเลย
โหดตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีกล้องโชคดีถ้ามีกล้องนี่โดนติดคุก
โอ้โห
นะแข่งเมื่อไหร่นะสายี่สิบสามถึงสามเอ็ดปลายเดือนนี้นะ
นะ ใช่ครับก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ไปเที่ยวกันได้นะเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวไหม ช่วงมกราเนี่ยอืม
มันก็ไม่เชิงเที่ยวล่ะแต่ว่าเอ่อทะเลก็มีสวยงามขนอมอะไรพวกเนี้ยแหลมตะลุมพุก แล้วมีเอ่อบ้านรังนกนางแอ่นเขาสร้างให้เลย
อืม คือคือเขาไปแข่งกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของนักเรียนนักศึกษาไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องไปส่วนใหญ่จะไปกับครอบครัว
ครับ อืม
มันก็ได้เที่ยวได้อะไรกันนะเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวด้วย
อ๋อ ใช่ใช่
นะก็อาทิตย์หนึ่งนะครับ
ก็
อืม
นั่ง เครื่องบินไปก็มีนะ
ใช่ใช่
ไปเจออามินก็ได้อามินอยู่ทุ่งสงอามินยิงตรงนะครับ
นะฮะ อ่านอกจากนั้นนี่เดี๋ยวเขาจะมีจัดอาเซียนสคูลเกมด้วยนะที่เชียงใหม่นะครับในช่วงกลางปีเดือนกรกฎาคมซึ่งรายการที่นครเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครชนะเนี่ยก็จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่เชียงใหม่ด้วย
ที่ไหน อ๋อ อ๋อถือเป็นการคัดเลือกไปเลยนะฮะดีมากนะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่
อ่ะก็เด็กบ้านเรานี่เก่ง
อืม
แต่พอ พอโตขึ้นมาเนี่ย มันจะมีเรื่องราวปัจจัยการ ที่จะต้องขับเคลื่อนไปสู่ ความเป็นมือระดับโลกเนี่ยมันจะไปเบียดเขาไม่ได้
อืม
นะฮะ
ครับ
ทุกคนก็รู้ปัญหาหมดหรอกไม่ต้องมาบอกหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอาเป็นว่าเด็กให้ดีๆก่อน
อืม
แล้วก็ ไปแก้ข้อบกพร่องไปเติม ในส่วนที่ขาด
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโค้ชระเบียบวินัย
อืม อืม
เรื่องการเรียน
ครับ
บางคนเนี่ย พ่อแม่ มุ่งเรียน
อืม
ไม่ได้นะครับถ้าซ้อมไม่
ครับ
full time นะแล้วก็ไม่ใช้เทคนิค ระดับสูงและระเบียบวินัยความมุ่งมั่นที่เคร่งครัดเนี่ย
อืม ครับ อืม
ไปไม่ถึงดวงดาว
เพราะว่าก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะในมุมมองเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องเป็นนักกีฬามันหาเงินได้เยอะกว่าไปนั่งเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานบริษัทอ่ะ
อืม ต้อง ต้อง
อืม
ครับผมต่อเรื่องเทควันโดดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นกีฬาความหวังในโอลิมปิกเกมแล้วก็คุณพิมลศรีวิกรก็เพิ่งได้นายกสมาคม
ครับ ครับ
ดำรงตำแหน่งสี่ปีแล้วคราวนี้นะ
อืม ครับผม
ก็จะได้ทำงานกันในโอลิมปิกเกมที่บราซิลเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็เรื่องของโควต้าที่ได้มาแล้วก็ยังสองคนเหมือนเดิมแต่รุ่นเดียวกันนี่มันซวยตรงนี้
เอา
<laughs> โชคไม่ดีนะครับ
เอา ก็ต้องมาคัดกันอีก
น้องเทนนิสกับน้องเล็กไง
อ่า
นะก็ต้องมาคัดเลือกกันเป็นหนึ่งคนนะครับแต่ว่ายังมีโอกาสอีกพอสมควรนะในช่วงมีนาคมนี้
อืม
นะเป็นคัดเลือกโซนเอเชียจะจัดที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งก็น่าจะง่ายกว่าพวก
ครับ
World Grand Prix
อื
ที่จะไปคัดกันนะครับก็จะส่งอย่างน้อยความหวังน่าจะมีสามคนนะ
ม โอ้
อาจารย์เอบอกมา
เหรอ
อืม
จะได้ไหม
ก็ลองดู <laughs> ก็ต้องดูก็คัดแค่ในเอเชียไงพี่ก็ก็ยังพอเป็นไปได้มากกว่า
น่าจะได้นะ เออ โอ้แต่นี้เทควันโดนี่เร็วมากนะครับบรรจุ
อืม
ครั้งแรกเนี่ยก็คือกีฬาสาธิตหนึ่งเก้าแปดหก
อืมครับ
นะฮะ แล้วก็จากนั้นก็โอ้ได้รับการ ผลักดันคือเขาทำเป็น นโยบายของชาติเกาหลีเลย
อืม ครับ
นะส่งเสริมให้เงินไปประเทศต่างๆมาฝึกสอนมีการแข่งขัน
อืม
แล้วก็จากนั้นก็โอ้โหบรรจุ เข้าโอลิมปิกเกมต่อเนื่องชิงเหรียญ
ครับ
แล้วประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า
อืม
แต่ก่อนที่เทควันโดตัดสินเนี่ย
อืม
มั่วมากเลย
ครับ
แล้วดูก็ไม่สนุก
อืม
มันอะไรกัน
ดูดูไม่รู้เรื่องแล้วก็ให้
ไม่เต้นแล้วก็เข้าไป
เออเออ
ออกมา ไอ้คนเตะโดนเนี่ยส่วนใหญ่จะแพ้
ครับ
ก็ดูกันงงแล้วมัน
โดนจังหวะสองไงอืม
แล้วมันเหมือนกับว่า ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
อืม
แล้ว ไอ โอ ซี เนี่ยเขาจะตัดออก
อืม
นะฮะ ทีนี้สหพันธ์ของเทควันโด ของเกาเกาหลีเนี่ยเขาก็เป็นมวยไว้
ครับ อืม
เขาไม่อยู่เฉยนะเขาก็เขาก็ปรับปรุงแล้วใช้เรื่องของเอ่อไฟฟ้าเข้ามา
กีฬาเขาไง อืม อืมอืมอืม
เรื่องของการมี challenge
ครับ
นะ
อืม
challenge ก็คือเรื่องเวลาเตะโดนหัวนี่จะได้สามแต้มแต่มันเร็ว
อืม ครับ
บางทีเนี่ยยกมาคนพังงะเงี้ย
อืม
เขานึกว่าโดน
ครับ
บางคนให้สามแต้ม โค้ช เก่งๆนี่เขาจะดูละเอียดเขาไม่โดนเขาประท้วง
อืม ครับ
<coughs> challenge แล้วก็การตัดสินก็ออกมาแบบ มันเป็นอะไรที่มีไคลแม็กซ์ได้รุ้นตื่นเต้นเร้าใจ
อืม ครับ อืม
โอ้มันทำให้เป็นกีฬาที่ดูสนุก
ครับผม
นี่คือคือจุดแข็งของเทควันโดทำให้ยืนหยัด แล้วมั่นคงในโอลิมปิกเกม
อืม ครับผมอืม
นะฮะ นี่ก็เรียนให้ฟังแต่ว่า นักกีฬาเราก็ก็ถือว่าก้าวขึ้นมาเป็นระดับโลกเร็วเหมือนกันนะ
เยอะเยอะ
ไม่อายใคร
ครับแต่ว่าตัวเล็กไปหน่อย
นะฮะ ก็ก็มันยังดีว่าเทควันโดเนี่ยมันแบ่งเป็นรุ่นรุ่น
แบ่งเป็นรุ่น
นะครับ
นะ
ก็เอ่อถ้าตัวเล็กก็จะใช้ความเร็วมาชดเชยอะไรเงี้ยนะ
อืม แต่เรื่องเรื่องน้องน้องเล็กกับน้องเทนนิสนี่ก็ต่างกันนะคนหนึ่งก็สูงสดนะอีกคนหนึ่งก็ตัวเล็กแต่ว่ามีประสบการณ์ก็
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาไปมีวิธีคัดกัน
เออเสียดายนะไม่เป็นไรครับเอาก็ว่ากันไปนะฮะ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องของสิงห์คอร์ปอเรชั่นจัดรายการ Mountain Bike
สิงห์ Mountain Bike จักรยานเสือภูเขา
ครับ
นะครับ
แข่งที่ไหน
บางคนเป็นเสือผู้หญิง
เอาเหรอฮะเออ
นะครับ นะก็มีหลายอย่างนะครับ
เหรอ
จัดกันหลายหลายจุดนะ เป็นเป็นรอบๆไปทั่วประเทศ
อืม อ๋อ
นะครับ ก็มีคนเข้าร่วมนี่ทีนึงก็เยอะ
อืม
หลายร้อยคน
ดีมาก
นะครับก็
ก็พูดถึงอันหนึ่งก็คือว่ากิจกรรมจักรยานที่คนเล่นกันเยอะนะ
อืม ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เนี่ยไอ้พวกนี้แพงด้วยนะ
อืม
เพื่อนลีหมิงเนี่ย
ครับ
เมื่อสักสองปีแกขายรถจักรยาน
อืม
โอ้โหตลาดซบเซาวันวันนั่งตบยุง
ครับ
ขายได้คันหนึ่งนี่ฉลองเลย
<chuckles>
นะฮะสักพักหนึ่งแกเซ็งเว้ย
อืม
มาท่าทางจะไม่รุ่ง
ครับ
แกเซ็งร้านเลย
อืม
ถูกๆไป
ฮะ
นะฮะก็ปรากฏว่าเซ้งได้ไม่ถึงครึ่งปี
อืม
วงการปั่นจักรยานนี่บูมครับ
ครับ ใช่
แล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยยิ่งหนักครับเพราะว่ามีโครงการปั่นจักรยานกันละปั่นปั่นจักรยาน
ฮะ ใช่ Bike for Mom อืม
คนก็ซื้อกันหน่วยงานราชการสั่งกัน
ครับ ครับ ครับ
ขายดี
อืม
ร้านขายจักรยานรวย
อืม
เพื่อนลีหมิงก็โอ้โหทำไมกูดวงซวยอย่างเงี้ยขายร้านเซ็งร้านไป
<laughs> จังหวะผิด จังหวะผิด
นี่คนเราเนี่ย
เออครับผม
นะอ่ะ
ก็กลับมาขายใหม่ไม่ได้เหรอ
เอา
ไม่ไม่
หมดละทุน
<laughs> โถ่
<laughs> ตอนนี้มันก็ผ่านพ้นยุคเฟื่องฟูไปแล้วนี่
อ่า
นะฮะ
แต่น่าจะยังอยู่อีกสักพักนะเทรนนี้นะครับ
อ่ะ แต่แต่สิงห์ Mountain Bike เนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆกับไอ้น้องเอ่ออาเมดาคานะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อาเมดาคานี่ก็เป็นจักรยานเสือภูเขาบี
อืม
เอ็ม เอ็กซ์ บี เอ็ม เอ็กซ์
ครับผม
ผาดโผนอะไรพวกเนี้ย
นะ
แต่ว่าจักรยานพวกนี้เนี่ยสนุกนะเคยไปไหมมันจะต้องทำทางเข้าไปตามป่าเขาลำเนาไพร
อืม ชมธรรมชาติมีแหล่งท่องเที่ยว
อ่า
นะครับ แล้วไปกันเยอะสนุก
ใช
นะค่รับ
ก็ต้อง
แล้วเขาจัดการแข่งขันเนี่ยเขาเขามีความปลอดภัยในเรื่องของ
ถูกต้อง
รถอะไรมันไม่สวนไม่อะไร
เขา เขาต้องไปทำทางแล้วก็กั้นนู้นกั้นนี้เนี่ย
ใช่ อืม
คนเลยชอบเพราะว่าเป็นกิจกรรมครอบครัว
อืม ครับ
นะฮะไปกันนะฮะบางทีสามีก็ไปแบบเซ็งๆ
อืม ครับ เอาเหรอ
อืม
ออกกำลังกายพี่สนุกเออ
เออสมชายเขาก็อินเทรนนะ
ครับ
มาปั่นจักรยานบ้าอยู่คนเดียวกลางคืน
อืม <chuckles> แกเลิกปั่นยังไม่ผมถามหน่อย ไอ้คันเล็กๆคันนั้นนะซื้อมาตั้งหมื่นกว่าไม่เหรอ
แต่อย่าไปยุ่งแก
ครับ
แกอยากจะทำอะไรให้แกทำไป อย่าไปค้าน
<chuckles>
อย่าไปเชียร์
ครับ
นะฮะทำเป็นฟังแก โอ้
อืมอืม
เออแต่ถ้าให้ดีก็ต้องแบนไอบี
ทำไมครับ
ชงแกหน่อย
ชงหน่อย
ชงไปแกยิ่งไปเลยโอ้แกเตลิด
นะแกจะมีความสุข ผมชอบแกนะปีใหม่แกใส่เสื้อบอลมาจัดรายการไม่แต่งอะไรเลย
นะ อย่าพูดเลยฮะ
<laughs> ดูทำไมมันต่างกัน พี่ก็พี่พี่มาเต็มยศเลย
แกแกยังไม่รู้ตัวอีกนะ แกแกยังมาด่าพวกเราอีกว่ารวมหัวกันนะฮะ
<laughs> โอ้แตกต่างมากเลย
เออเอาก็เรียบร้อยกันไปกันเดี๋ยวเราเอาเบอร์
ครับ
โทร ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ห้า เดี๋ยวขึ้นให้เขาหน่อย
ครับเอาง่ายๆหน่อยก็ไป เฟซบุ๊ก ดอท คอม ก็ได้นะครับ slash สิงห์ mountain bike นะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะฮะ
อืม
แล้วก็ไปดูกันได้
อ่า
นะครับ น่าจะมีเพจของเขาอยู่
อ่ะ ครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อเรื่องหน้ามันแน่